ผมว่าจริงๆแล้วตัว นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเกิดจากระดับ ปฏิบัติการค่อยๆขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราเอาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ เป็น pain point หรือว่าเป็นเรื่องของอยากพัฒนางานที่เราทำอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้นเนี่ย มันก็จะเกิดจากการปฏิบัติงานอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างแบบข้างนอกนิดนึงแต่ว่าอาจจะเห็นภาพชัดเจนนะครับ ผมเคยไปเจอตัวที่ปอกแอปเปิล นะครับง่ายๆเลยเรามีแอปเปิลหนึ่งแล้วก็ปอกทั่วๆไปอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็มาฝาน นะครับทีละชิ้นละชิ้นบอกว่ามันมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเนี่ย ทำเป็นกลมๆขึ้นมานะครับแล้วก็พอเรากดลงไปในที่ผลแอปเปิลมันโพะทีเดียว8ชิ้นเลยแทนที่เราจะมาเจาะทีละชิ้นได้8ครั้ง นี่ก็เป็นการง่ายๆว่า ถ้าเราอยู่กับมันเนี่ยเราต้องมาทำอย่างนี้ซ้ำๆกันนะให้มันมีอุปกรณ์อะไรไหมที่มาช่วยเราเนี่ยให้การทำงานสะดวกขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูว่างานที่เราทำอยู่เนี่ย มันสามารถทำอะไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหม โดยพยายามจะนึกถึงว่าเอ๊ะมันมี ตัวช่วยอะไรมั่งไหมมันมีอุปกรณ์อะไรที่จะ มาช่วยงานของเราให้มันดียิ่งขึ้นหรือเปล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ QWATER Cafe ด้วยนะคะ และสามารถติดตามตอนอื่นๆได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ